เชื้อไวรัสไม่เพียงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังทำให้ก่อให้เกิดโรคในพืชได้ ซึ่งเสียหายได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีส่วนหนึ่งของพืชค่ะ ที่นักวิจัยเขาบอกว่าไวรัสไม่สามารถแพร่เข้าไปได้ จะเป็นส่วนไหนติดตามคำตอบใน Variety at 5 ค่ะ
ในธรรมชาติมีเชื้อไวรัสที่ก่อโรคใน
The community of viruses is extremely vast,
พืชราว 1,000 ชนิด และส่วนใหญ่พวก แมลงที่มากัดกินใบไม้ก็
occupying every imaginable biological niche.
เปิดช่องให้เชื้อไวรัสบุกรุกเข้า
And animals are not the only victim.
มาได้ง่าย และเชื้อนี้สามารถหาทางทำให้เนื้อเยื่อภายในพืชติดเชื้อได้เสมอ
自然界存在大概1000 多种这样的植物病毒，
แต่มีส่วนเดียวของพืชที่เชื้อไวรัสไม่สามารถทำอันตรายได้
那么严重的时候呢，会导致整个的这个
นั่นก็คือส่วนปลายยอด
大面积的绝食。那么现在已经成为了我们在农业中
นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 50 ผู้คนต่างทราบกันว่าส่วนเล็กๆนี้ของ
所面临的第二大的病害。
In most cases, insects are accomplices
พืชไม่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัส โดยไม่ทราบเหตุผล ทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัด
and bite on the delicious, juicy leaves
แต่เกษตรกรรู้ ว่าตราบใดที่
and open the gate for those invaders.
พวกเขาเก็บรักษาส่วนปลายยอดไว้
目前为止，我们并没有找到任何一个
ก็สามารถปลูกพืชต้นใหม่ได้เสมอโดยที่เชื้อไวรัสไม่ได้ถูกส่งต่อมาด้วย
有效的这个农药或者化学制剂，能够把病毒，总之是
ศาสตราจารย์เจ้าจงจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีน
用一些农药去杀死一些传播病毒的昆虫。
So easily,
พยายาม ไขความลึกลับนี้ในห้องปฏิบัติการ
but it doesn't mean efforts to prevent viruses are doomed to fail.
และพบว่าบริเวณของพืชที่เชื้อไวรัสไม่สามารถทำให้ติดเชื้อได้เรียกว่าวูเชล
那病毒呢，它总是能够想办法去侵染的这各种组织，
ซึ่งเป็นยีนที่มีความสำคัญมากที่ควบคุมการเก็บรักษาเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ไว้
但是呢，只有一个组织是例外的，那么这个组织就是病根。
โดยเซลล์ต้นกำเนิดจะอยู่ตรงกลางของปลายยอดพืช มีความสามารถเฉพาะในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นเซลล์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นต้นพืช
All the way up the stem at the terminal of the plant is the shoot tip.
ไม่ว่าจะเป็นรากใหม่ใบใหม่ดอก
50s, people have realized this tiny part of the plant is unaffected,
ใหม่ และทุกส่วนล้วนมี ต้นกำเนิดมาจากเซลล์ต้น กำเนิด
not by just a few viruses, but by a wide range of them.
ดังนั้นพืชจะจัดให้ส่วนปลาย ยอดมียีนที่ สำคัญนี้เพื่อ ปกป้องสิ่งที่มีค่ามากที่สุด
The science behind it is still unclear, but farmers know that as long as they reserve the shoot tip,
ไว้ เซลล์ต้น กำเนิดเป็นเซลล์ที่ พืชจำเป็นต้อง ปกป้องมากที่สุดเพื่อความอยู่รอดเนื่องจาก
they can always cultivate new plants without passing on the virus.
พืชจะตายหากไม่สามารถปกป้องเซลล์ต้นกำเนิด
In Professor Zhao Zhong's lab,
ได้ ด้วยเหตุนี้เซลล์ต้นกำเนิดจะมีความสามารถอย่างมากในการต้านทานสภาวะที่ไม่พึงประสงค์จากภายนอก
efforts to reveal this mystery are underway. Scientists are rubbing the leaves to make wounds, allowing a virus to enter.
รวม ทั้งเชื้อไวรัส ปกติวูเชลจะ อยู่ภายในเซลล์ต้นกำเนิดเท่านั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จำกัดมากแต่เมื่อเชื้อไวรัสเข้ามา
种子是有病毒的位置。
ซึ่งส่วนใบเป็นส่วนที่เชื้อไวรัสจาก
Under the microscope,
ภายนอกบุกเข้ามาเป็นชั้นแรก
an epic battle unfolds.
ปริมาณของวูเชลจะเพิ่ม ขึ้นและครอบคลุม
The virus takes over from leaf to stem,
พื้นที่ของเซลล์ต้นกำเนิดเกือบทั้งหมด
engulfing every corner within the body of the plant.
กลไกของ ระบบภูมิคุ้มกันของพืชนี้มีความแข็งแรงมากแต่โชคร้ายที่มีอยู่ในส่วนเล็กๆของ
After about 8 days, most of the plants have been affected,
ปลายยอดพืชเท่านั้น นักวิจัยจึงหวังจะสามารถขยายกลไกดังกล่าวเข้าไปในส่วนใบพืช
but one last section remains untouched.
病毒所存在的位置，
ได้ด้วยเพื่อว่าจะได้ปกป้องพืชจากเชื้อไวรัสไว้ได้ทั้งต้น
恰好是在一个调控干细胞维持的一个非常重要的基因。
ทีมข่าวต่างประเทศเรียบเรียง
Just a coincidence. If the plant